ก็สวัสดีครับแล้วก็ต่อจากคลิปเนินเขาเทวดากันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ก็ ไม่รู้จะเห็นเส้นทางขนาดไหนหรือเปล่านะเพราะว่าโอ้โหฝนตกอีกแล้วนะนี่เรา เอาเจ้า D-MAX นะมาเส้น <coughs> เลียบ ชายทะเลนะครับขนอม-สิชลนะไม่รู้ว่า จะเห็น บรรยากาศขนาดไหนนะฝนมันตกเยอะจริงอ้าวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ <coughs> ครับนี่ก็ เซ็งนะตกอีกแล้วนะตกได้ตกดีจริงๆเลยนะ แม่เจ้าเมื่อกี้เพิ่งแวะเนินเขาเทวดานะครับก็ไม่ได้ ถ่ายรูปอะไรมากมายนะฝนตกซะก่อนนะก็ นี่ ลองรีพาน้องกุ๊กกัฟขึ้นรถนะ ก็มาเส้นตัดใหม่อีกก็ไม่รู้จะได้ถ่ายรูปหรือเปล่า <laughs> นี่ดูฝนไปพลางๆก่อนนะครับ นี่ก็เช่นเคยนะขนมซีฟู้ดนะก็มากินกันได้นะถ้า เช็คราคาแล้วนะ <laughs> ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอาหารทะเลนะก็ ลองมารับประทานกันดู นะ ต้องมีงบประมาณสักนิดหนึ่งนะ ก็นี่ก็ นะ เหมือนกันเส้นทางนะเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแค่รถที่ขับขึ้นมานะ เดี๋ยวก็จะมาพูดความรู้สึกนะนี่แล้วก็ ว่าเจ้า1,900เรานะ มาเส้นทางเลียบ
ใช่เลย
ขนอม นะขนอม-สิชลนะเลียบเขานะ
ค่ะทำนี้ค่ะ
ด้านขวาเป็นภูเขานะครับด้านซ้ายก็เป็นทะเลนะถ้ามาจากตัวเมืองขนอมนะ ก็ถนนเส้นนี้ก็นี่ครับก็เป็นคลื่นเลยนะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ ผมคนขับเองผมยังเวียนหัวเลยนะ <laughs> ยังมึนอยู่เลยนะ นี่ก็ไปได้ครับไปได้นะมันยังไม่ค่อยชันนะ จุดนี้ยังไม่ชันในน้
เออได้ป่ะที
ำก็มีน้ำโอ้โหแม่เจ้า แล้วก็มีน้ำขังก็ระมัดระวังนิดนึงนะใครมาช่วงนี้นะฝนตกดีจริงๆนะรู้สึกว่ากรมอุตุเนี่ยประกาศว่า ตั้งแต่วันที่30นะครับถึงวันที่3ธันวากันเลยทีเดียวเชียวนะวันที่ถ่ายคลิปนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะโชเฟอร์
วันนี้วันที่ 29แบบ
29ใช่ไหม
29 28
น่าจะ29นะครับในที่วันที่ถ่ายคลิปนะก็วันที่ลงไปแล้วก็น่าจะเลยแล้วน่าจะมาเที่ยวกันได้แล้วนะ
29
โอ้โหนี่น้ำขังระมัดระวังด้วยนะนี่ดูโอ้ นี่ชอบดีแบบอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราฉลับน้ำนะ หรือว่าโร่น้ำ <laughs> เรียกไม่ถูกกันนะก็คือมันจะนิ่งนะพวงมาลัยมันนิ่งนะไม่สั่นนะ น้ำขังเนี่ยแอ่งน้ำขังเนี่ยก็โฉบไปได้เลยนะแต่อย่าเร็วมากนะอาจจะสะบัดได้นะ แต่ถ้าเป็น BT 50 Pro นะเข้าขับ4แล้วก็โฉบไปเลยนะโคตรนิ่งเลยนะ ก็แนะนำอย่าไปทำนะบางทีก็มีรถข้างถนนเนี่ยก็ น้ำอาจจะกระเด็นใส่เขาได้นะก็ อย่าทำเลยครับถ้าไม่จำเป็นนะ
อัน อันนี้บาง
อ้าวนี่ก็ฟังเสียงฝนตกไปก่อนนะเพราะว่า
มีตอน
ฝนก็ตกได้ตกดีจริงๆเลยนะ ก็ D-Max 1,900ก็สบายๆนะ ต้องกะจังหวะเกียร์ให้ถูกนะ ไม่มีอะไรโหดร้ายไปกว่าเชียงใหม่เชียงรายนะแหมเราก็จะเน้นเหมือนเดิมนะเชียงใหม่เชียงรายนี่มันโหดร้ายจริงๆนะโหดร้ายกับเจ้า D-Max 1,900ตัวน้อยๆของเราเลยนะเนี่ย
น้ำ
ตัวใหญ่แต่หัวใจเล็กก็ต้องทำใจนะ
ไม่ไม่เพิ่งลากับยอนก็ด่าไม่ได้ติดติดมาแค่วันสอง
ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ 3,000 สบายอยู่แล้วนะ แรงเหลือๆนะ 3,000 Blue Power Power นะครับ นี่ก็ดูเส้นทางไปไม่รู้จะเห็นขนาดไหนเหมือนกันนะในกล้องนะมันมืดนะ
ชัด
การสั่นอะไรก็น่าจะทำงานเต็มที่นะ ได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะเดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะถ้ามีเงินมากพอ <laughs> นี่ก็น้ำมันจะไหลมาจากภูเขาฝั่งซ้ายมือนะใครมาช่วงฝนตกแบบนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะ ลื่นได้นะ
รูปแบบนั้นหรอ
บริเวณนี้ก็ มีคนจอดถ่ายรูปนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ สำหรับใครที่จะถ่ายรูปกลางถนนอะไรพวกนี้นะก็ดูรถนิดนึงนะ มันอันตรายนะ นี่ถนนมันเป็นคลื่นนะ ผมบอกไม่ถูกนะมันขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะเรียกว่าเป็นคลื่นแล้วกันนะนี่
ตรงนี้ก็มีจอรู
มันจะมีจุดบอดนะมันอันตรายอันตรายนะถ้าจะถ่ายกลางถนนเนี่ยดูรถให้ดีนะก็จะไม่ห้ามนะ บางคนมาไกลๆนะก็อยากจะถ่ายรูปนะนี่ขึ้นเขาแล้ว เกียร์3นะครับก็อย่าให้ตก
คุณได้งานวันแรก
ถ้ารอบตกนี่ก็คือ
อืม
เหนื่อยนะ
เขาบอกในงานต้องมีไม่รู้
นี่ อย่าให้ตกนะ
ยาว ยาว
อย่าให้ต่ำกว่า 1,500 เลยนะ
อยู่เรื่อง
น้ำ
ไม่ว่าจะเกียร์ไหนก็ตามนะ D-Max เนี่ย
ถ้าบอก อืม
แต่ของ Ford ของ
ก็ไปที่
Revo นี่ต่ำก็ไม่เป็นไรนะ
บ้านเขาเด็ก อะไรบ้าน
Ford โอ้พระเจ้า อย่าให้ตกนะรอบอย่าให้ตกนะ
ไม่น้อง
เอาให้รถเก๋งเข้าไปก่อนดีกว่านะ รถเก๋งรถเก๋งอะไรก็มาได้นะ
ปิดทางแล้วครับพี่เก่ง ปิดทางแล้วนะครับ
ก็ฝั่งนี้ก็เป็นอ่าวท้องหยีนะเหมือนเดิมนะ
ไปนู่น
ไม่รู้เขามีอนุบาลเต่าให้ดูหรือเปล่านะสมัยก่อนมีนะพวกเต่าทะเลนะเขาอนุบาลนะเอาไข่มา
ตอนที่เธอจีบฉันก็มาดูเราตลอด
เอ้ย
อนุบาลแล้วนะ
เราไม่ได้จีบกันทำเป็นเราลอย
เต่าทะเลนะ น่าจะไม่มีแล้ว นี่ก็มาถึงเส้นคอนกรีตแล้ว ห้วยท้องหยีแล้วนั่นเอง อากาศก็โคตรเย็นเลยนะ อ้าวนี่เนินชันนะเกียร์3จะไหวหรือเปล่านะ D-Max นะ 80% นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูเอานะว่ามันจะอื้อๆนิดนึง
และไม่
ก็สบาย สบายอยู่แล้วนี่มัน
หมา
ถ้ารอบไม่ตกก็สบาย น่าเสียดายนะไม่เห็นบรรยากาศ ทะเลเลย
อันนี้ก็ อ๋อไม่ได้เจ็บไม่
โอ้ใจเย็นลูกพี่ อย่าให้ต่ำกว่า1,500นะ
ป้าอย่าซัดแรงมันลื่นนะ
ไม่ได้ครับต้องเร่งรอบครับมันไม่เหมือนกับเจ้ารีโวนะ
อย่าเดินนะ
รีโวนี่ เจ้าแห่งขุนเขาแล้วนะครับมัน จะเขาชันแค่ไหนก็ไม่มีเขาไหนทำ อะไรเขาได้นะรีโวนี่ต้องยกให้เขาจริงๆนะรีโว แรงดีจริงๆนะ แม้ว่าจะเป็นเครื่อง 2.4 หรือว่า 2.8 นะ ก็ตามนะ 2.4 2.4 เนี่ยโอ้โหเหลือแล้วนะรีโว ถ้า 2.8 ก็โคตรพ่อโคตรแม่แรงแล้วนะครับ ถ้าแรงกว่า 2.8 ก็ต้อง 3,000 นะ 3,000 ของ D-MAX นะแรงกว่า 2.8 อีก นี่เรียงลำดับให้เลยนะครับเรียงลำดับความแรงนะ นี่ครับก็ถึงแล้วนะที่พลายอะไรวะโชเฟอร์ <laughs> จะถ่ายไหม <laughs> คงไม่ถ่ายมั้งนะ
ถ่ายอะไรฝนตกมานะคะ
อันนี้ก็พลายอะไรไม่รู้นะเขาเอาป้ายออกแล้วนะ
ถ่ายวาดแล้วเลยจำชื่อไม่ได้นะ
พลายวาดอะไรสักอย่างเนี่ยช้างประจำ บริเวณนี้นะ
น้องกินนมนอนกันลูก
ก็เห็นไม่ได้ชัดเลยก็ขออภัยนะนี่ฝนตกจริงๆนะเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย มันหยุดแล้วนะนี่แต่มันตกอีกนะ อดชมบรรยากาศ ถนนใหม่เลยนะเนี่ย ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะใครใช้ 1,900 2020 เกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะมันทดลงทดรอบอะไรของมันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็อย่าให้รอบตกนะเลี้ยงไว้ที่ 2,000 นะอย่าให้ตก กว่านี้นะครับถ้าตกกว่านี้คุณจะอาจจะสับเกียร์ไม่ทันแล้วก็อาจจะดับได้นะ เกียร์2เนี่ยค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ มืดมิดเลย ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะ เขาพายดำนะเราจะไปถึงเขาพายดำเลยใช่ไหมไอโชเฟอร์
ไปดิเขาไม่ไป เขาจะไปโลตัสสิจนกิน KFC
เอเชีย ไหนไปนะ ก็ไปทะลุสีชนนะทะลุตัวเมืองสีชนนะเส้นนี้
กินเล่นยนต์ไหม
ก็ร้านกาแฟซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับก็แวะกันได้นะ
ไม่อะไม่เปิดที
แพงหรือถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้กินนะ
เปิดยังไงชุดนี้
นี่ไง
นี่เปิดให้กู
ร้านนี้แม่พี่มันไหน
จริงเหรอ ถ่ายรูปได้ไหม
โต๊ะ เรื่องประมาณนั้น
ฝนตกนี่ก็ทำใจนะสายท่องเที่ยวเนี่ยเจอฝนเข้าไปก็โอ้โหทำใจเลยนะ ต้องทำใจจริงๆ
ต้องมากินยาบูไหม
ไม่ไปแต่ชอบเขาวันนั้นไม่รู้
เราจะพูดเรื่องอะไรกันดีวะเนี่ย
ไม่
ส่วนมากก็จะพูดไปเรื่อยเลยนะ นึกเรื่องพูดไม่ออกเฉยเลยเมารถนะในเส้นนี้นะคนไม่เมาก็อาจจะเมาได้นะยังมึนๆอยู่เลย <laughs> ไม่ได้เป็นเพราะรถนะอาจจะเป็นเพราะเส้นทางจริงๆนะ ไม่ว่าจะฟอร์ดหรือว่ารีโวที่ผมพามาเนี่ย แม่เจ้ามึนหัวทั้ง3คันเลยนะ 3-4 คันที่พามามึนทุกคันนะ นี่ก็ตึงๆใหม่แล้วนะขึ้นหัวมาแล้วนะ
นี่แบบตีเลย
บางทีลมมันดันนะ นี่ครับก็ถึงแล้ว หาดเขาพลายดำนะซ้ายมือ แวะเล่นน้ำได้นะแต่ว่าวันนี้ก็อย่าเล่นเลย
เข้าไปนั้น
ฝนตกนะครับ
ก็ที่มันรู้ว่าเข้าไปดำตรงนี้เลยนะ
มีอาหารนี่รับประทานนะครับ
มึงอยากเจ็บคอไหม
อยู่ในเบา
ไอ้กูเนี่ย
มันอยู่ไฟโด
เดี๋ยวรอรถ
เฮ้ยมันไล่สดตอนนั้นอยู่แถวอำเภอเลย
แต่เราจะเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาก็จะไปออกสีชนนะ เขาพลายดำจริงๆแล้ว
นี่แต่งวันนี้จอย
โอ้โหใช่
ร้อย
คนยกป้ามร้องวันนี้
ฮะ
คนยกป้ามขึ้นรถร้อง
ใส่โน่ใส่เคลนนะ ใส่เคลนยกเลย
นะ
ไม่ต้องจ้าง
ยกกันหน้ามืดเลยอะไรแบบนั้น
ค่อยบ้านใส่เคลนเลย
พูดเอง
ค่อยว่ากันแล้วนะแต่มันนั้น <laughs> หนูเลยครับเลยนะตรงนี้นะก็คนที่มาจากอำเภอศรีชนก็จะเลยได้นะเนี่ยเห็นฟอร์ดข้างหน้าหรือเปล่าเขาน่าจะเลยนะ เขาน่ามันก็มีป้ายนะมีป้ายบอกอยู่แล้วนี่ว่านะ
เลยบ่อยมาก เลยบ่อยมากเลยครั้งนี้
ก็อยากให้ แนะนำนะทำป้ายให้มัน
ใหญ่โตนะเป็นขนม
ชัดๆหน่อยนะบางทีเขามาไม่ถูกนะเส้นนี้ ถ้ามาจากขนอมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ ถ้ามาจากศรีชน นะศรีชนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเลยเข้าไปในป่านู้เยอะเยอะเลยนะ ไม่ทันได้เลี้ยวนะก็แนะนำให้เขาทำป้ายให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะนี่ ขึ้นเขานี้แล้วนะเกียร์2เหมือนเดิมดีกว่านะ ไฮไลท์อยู่นี่แหละ นะ safe safe เกียร์2ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ แต่ก็นะในความระมัดระวังนิดนึง
ไม่ชินเราขับออโต้กันนะก่อนนั้นไม่ชิน
นี่อย่าให้ตกแต่2,000 รอบ ช้าๆเข้าไว้นะเพราะว่ามันลื่นนะมันลื่นนี่ฝนตกลื่นด้วยนะครับนี่ เกียร์2ก็ลากกัน จุดนี้จุดเดียวนะ ถ้ามาจากขนอมสีชนนะ ก็สบายแล้ว ไม่ต้อง พุ่งเหลาควรแรงนะ <laughs> นะภาษาใต้อย่าเหลาควรแรงนะ ไม่ได้นะอันตรายมันเสียจังหวะเนี่ย ปัดลง เขานี่
นั่นยังไม่
ไม่คุ้มเลยนั่นเนี่ย
เลย
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวมือใหม่หัด
โทรมาทำไม
ขึ้นเขาแบบนี้นะ แต่ถ้าใครมาจากฝั่ง
ไม่บอก
ภาค เหนือก็อาจจะชินแล้วก็ได้นะเขาแบบนี้เล็กเด็กๆไปเลยนะ
แต่นู้นไม่ลงมาไม่
ถ้าใครไม่เคยขับทางชันเนี่ยอย่าเหลาแรงนะภาษาใต้ก็อย่าเหลาหรือว่าอย่าพุ่งให้มันแรงเกินนะมันอาจจะเสียจังหวะได้นะ ถ้าขึ้นไม่ไหวก็เกียร์1เกียร์2ค่อยๆไต่ไปนะ อันตรายต่อเพื่อนร่วมถนนด้วยนะ นี่ก็มีป้ายระมัดระวัง
มันไม่ได้วันนี้
กวางด้วยนะ
ที่ถ้าลงแต่ไหนตอนมา
นะ ส่วนมาก Ford กับ Revo ผมไม่ค่อยห่วงหรอกครับ <laughs> มันเข้ามือแล้วนะ D-Max นี่มันยังไม่กี่เดือนเองนะยังไม่ค่อยเข้ามือนะเกียร์เกอร์อะไรไม่ค่อยเข้านะ แต่ถ้าใครใช้ D-Max รุ่นเก่าๆมาก่อนก็อาจจะ
ไม่เข้า
<laughs> เข้า
ไม่เข้า
นะโชเฟอร์สาวเราก็มี D-Max รุ่นเก่านะก็ยังไม่เข้าเลยนะมาเจอตัว 2020 เนี่ย รอบมันมาช้าไปนะ ก็ใครมีตังก็ติดกรอง คันเร่งไฟฟ้าได้นะ มันมาช้าจริงๆนะ เจอทางชันๆเนี่ยก็หล่นเลยนะครับรอบถ้าไม่ได้ จังหวะรอบของมันเนี่ยหลบรอบหล่นแล้วก็จบเลยนะ ถ้าสับไม่ทันก็จบเลย โอ้ไม่เปียกเลยพี่ ก็ไว้ถ่ายรูปได้นะนี่
เปียกชาติเลย
ก็ลงแล้วนะ ก็ไม่ค่อยชันมากตรงนี้นะ ถ้ามาจากสิชลนะครับตรงนี้ก็จะชัน นิดนึงมั้งนะ ถ้าถนนเปียกๆลื่นแบบนี้อย่าพุ่งแรงนะมันลื่นสะบัดท้ายสะบัด นะ โอเคนะก็ตามไปดูแล้วนะครับนี่ก็ D-Max นะขึ้นเขา พลายดำก็แล้วกันนะ แล้วถ้ามีโอกาสนะถ้าได้ไปเชียงใหม่สักครั้งนะ
ตอนไปโรงเรียน
ใช่ไหม
ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> ก็จะถ่ายให้เยอะๆเลยนะ
การรับ
แม่เจ้าส่วนมากผมก็จะขับ
กับ
อย่างเดียวเลยนะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ
โอ้ถ้า
ขับ
ล็อก
กันหน้ามืดนะ
ล็อกที่ เป็นไม่ได้
เพราะว่าเราต้องใช้โทรศัพท์ด้วยนะเป็น นำทางนะเป็น Android Auto นะ D-Max นี่ดีอยู่อย่างนึงก็คือมี Android Auto ให้นะตัวดีมากนะ ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ อาจจะให้ทำเกี่ยวกับอะไรกับเจ้า D-Max ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม